อ่ะมื้อนี้เราประกอบ Power Box ครับ งบ สามพัน บาท ไฟสำรองครับ อันนี้งบอยู่ที่ สามพัน บาทครับ อ่าจะมีเป็นไฟ เอ ซี ขาออก อ่า ก้นบุหรี่ครับ สิบสองโวลต์ ก็ที่เสียบ ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ สองช่อง แล้วก็โชว์โวลต์ แล้วก็สวิตช์เปิดอันไฟ หลอดไฟสองหลอดครับ เป็นภายนอกครับ แล้วก็สิมีอ่าใส่แผงโซล่าเซลล์ครับ ต่อหัว เอ็ม ซี โฟร์ เข้าเลย ใส่ได้เลยครับ นี่ก็วัดโวลต์ ตัวนี้สิเป็นแจ็คชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ตัวนี้เป็นสายหัวที่เสียบเสียบไฟสองหลอดครับอ่าเป็นไฟสิบสองโวลต์อ่าตัวนี้เก้าวัตต์ถ้าจำบ่ผิดนะหลอดไฟเดี๋ยวผมไปเบิ่งครับข้างใน นี่เป็นนี่ครับสายชาร์จอ่าตัวชาร์จ ตัวนี้จะน่าจะร้อยกว่าบาทครับร้อยร้อยร้อยหรือสองร้อยนี่แหละครับสายเสียบชาร์จไฟบ้านเราอ่ะเราเบิ่งข้างในเนาะอ่าข้างในสิมี charger ตัวหนึ่งเนาะมี charger ตัวหนึ่งนะครับ charger ตัวหนึ่งแล้วก็สิมีอ่าหลอดไฟสองหลอดครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้จากวัดวะตัวนี้น่าจะเอ๊ะสิบสองตัวนี้ประมาณสิบสองครับสิบสองวัตต์สิมีหลอดไฟสองหลอด แบตเตอรี่อ่าสิบสองแอมป์สิบสองโวลต์สองหน่วยครับสองหน่วยก็เป็นยี่สิบสี่จุดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่โวลต์แล้วก็ยี่สิบสี่แอมป์แล้วก็มีอ่าอินเวอร์เตอร์ multi sine multi sine wave ครับบ่แม่น pure sine ห้าร้อยวัตต์ตัวหนึ่งครับอ่าครับงบอยู่ที่สามพันครับใส่ไฟใส่ไฟได้เบิดคืนครับใส่ผู้เดียวเด้เบิดคืนนะขึ้นอยู่กับการใช้งานเราล่ะครับใส่พัดลมสิบสองโวลต์ได้เบิดคืนครับสบายใจครับตัวนี้พัดลมสิบสองโวลต์ก็สามารถเสียบใส่ได้เลยมาเบิ่งการทำงานเนาะ ปั๊บ อย่างสวย อ่า ไฟโชว์ ก้นบุหรี่ เสียบสายชาร์จก้นบุหรี่ โอเค นี่หลอดไฟ ตัวนี้สิเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่า เราเปิด สองร้อยยี่สิบ อ่า ทำงานไฟโชว์ปกติ ช็อตแล้ว เดี๋ยวเอาหลอดไฟโชว์ก่อน โชว์หลอดไฟก่อน โอเค เอาหลอดไฟออกมาแล้ว เราบ่ได้ใช้ไฟฟ้า เราก็เอาเก็บไว้ก่อน ปิดไว้ครับ ไฟฟ้าใช้ได้ปกติ เอา เอาเบิ่งหลอดไฟนะครับ ลองถอดสอดหลอดไฟอ่ะ ปั๊บ อันนี้หลอดที่หนึ่ง หลอดที่สอง อ่า ปกติครับ หลอดไฟปกติครับ นี่เรามาชาร์จไฟให้เบิ่งนะครับ ชาร์จไฟก่อน อ่า สมมุติว่าแบต แบตมันตกเนาะ แบตตกของชาร์จไฟ ชาร์จไฟ ชาร์จไฟ อ่า เราก็เสียบ ใส่ชาร์จ ปั๊บ แตก แตกซะเนาะ นี่ก็เป็นโชว์ โชว์โวลต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เสียบตัวบัตรเลยนะครับ ปั๊บ มันก็ชาร์จครับ นี่ก็ชาร์จทำงานชาร์จปกติครับ ตอนนี้เขาก็ชาร์จอยู่ อ่า ผมมีลองไฟ สามอย่างให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเอาหลอดไฟ สองร้อยยี่มาลองให้เบิ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ อ่า เอา หลอดไฟสองร้อยยี่มาแล้วครับ บัดทีนี้สิลองเบิ่งครับ สองร้อยยี่แล้วก็สิลองพัดลมให้เบิ่งครับ อ่า อันนี้ไฟมาแล้ว เราเปิดเบิ่งปั๊บ เห็นบ่ครับ ไฟมาแล้ว อันนี้เป็นไฟสองร้อยยี่ครับ เอาตะเกียบ สู้พวกนี้ แอล อี ดี บ่ได้ สว่างดีกว่า เอาสิลองพัดลมบัดทีนี้ ลองพัดลมเนาะ อ๋อ ตัวน้อย ตัวน้อย เออเอาตัวใหญ่มาลองแป๊บ โอเค มาทีกับลองกับพัดลมตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิเปิดพร้อมกันไปเลย เอ่อ เอา ครับ หลอดไฟหนึ่งหลอดสองหลอด อันนี้ไฟ เอ ซี บัดทีนี้ เปิดพัดลม อ่าครับใช้งานปกติครับ Power Box ไฟตกลง เดี๋ยวไฟก็ยังเหลือหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ ปกติครับ โอเค งั้นขอจบคลิปส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ